อิทธิฤทธิ์เรืองเดชกลไกยิ่งใหญ่สีเขียว
อีกเซตหนึ่ง
เซตใหม่
สามสี่
หนึ่งและสองสามสี่โดดหนึ่งและสองสามสี่โดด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 
จะอยู่ได้ไม่นานไง
ชอบให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
ถ้าพี่จีบสาวป่านิดแล้วพี่มีสิทธิ์ไม่เชื่อลองดู ถ้าพี่จีบสาวก่อสร้างหัวใจยังว่าไม่เชื่อลองดู น้องนี่ยังไรคู่ไม่เชื่อมาดู ได้ที่เทคนิค
ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลก
เธอเป็นผู้หญิงที่หลายอารมณ์ บางทีก็หัวเราะ ดังขึ้นอีก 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 บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งก็เธอมีความสุขเธอก็เต้นโลด แต่หลายครั้งเธอก็ร้องไห้ แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
โอ๊ย คนบ้าเลยเต้นด้วยร้องไห้ไปด้วย
น้องอะไรครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ ชื่อว่า
My name is Lily. Name Name Lily. Last name Anderson. Lily Anderson. Yeah. เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี เจ็ดสิบห้า คนก็ชอบเราไปแล้ว เจ็ดสิบสาม หนูกะว่าหนูจะย้ายโรงเรียนแล้วเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆผู้ชายโรงเรียนน่ะตีกันแย่งหนูอ่ะ
ถามจริง เคยมีผมไหมยัง No
Not boyfriend.
Yeah.
Yeah, not boyfriend. I, I sing sing. You first sing I ไหม คำคำหยอกเล่นชีวิตจริงฉันเรียบร้อย
เห็นบอกว่าคุณแม่พาไปทำศัลยกรรมมาแล้วใช่ไหมครับ
คุณแม่พาไปตามไปแต่ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่โรงพักค่ะ
ทำไมอะครับลูก
ไปแจ้งความค่ะ คุณหมอที่โรงพยาบาลตบคุณแม่ค่ะ
เอ้าทำไมคุณหมอตบคุณแม่ล่ะครับลูก
ก็คุณแม่ถามว่าหน้าอย่างลูกสาวก็คือหนูเนี่ยทำเท่าไหร่อะค่ะ คุณหมอว่าทำไม่ได้ให้ถลกหนังหัวเลยค่ะ แม่บอกว่าการเรียนเป็นแค่บังหน้า
แล้วอะไรต่อล่ะ
ก็มาหาสามี
เรียนให้จบก่อนแล้วหางงหางานทำก่อน
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง
ชอบคอยแม่มาขออย่ารอให้มันนานแดง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
I love you.